นะ New World Boss Tuf Baris อะไรเนี่ยก็จะเป็นนี่เลย หากท่านใดกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกสุดในประเทศไทย ต้องเว็บขั้นเทพเลยครับ มีทั้งบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ด ไอดีเกมออนไลน์ ที่ใช้ง่าย ของรางวัลหนักๆคุ้มๆ ต้องที่นี่เลย ขั้นเทพ ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ก็นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้นะครับเพจไปเติมเกมฟรีๆนะครับภายในเกมนะครับก็ผมจะเติมให้อัตโนมัติเลยสำหรับใครที่อยากได้เมนยูดีไว้เลยนะครับแล้วก็นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากลุ้นรับรางวัลต่างๆนะครับช่องผมก็จะมีการสุ่มรางวัลสุ่มเพชรสุ่มอะไรให้นะครับแล้วก็รีวิวกิจกรรมก่อนใครแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับครบ สี่หมื่น subscribe ผมก็จะนำเพชรนะครับมาแจกให้สำหรับคนดูทุกท่านนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ไปเจอคลิปกันต่อได้เลย เอาละครับผมนะก็ต้องกราบสวัสดีครับ everybody ทุกคนด้วยเลยนะครับคลิปนี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง God GAMERZ นะครับแล้วก็ผมมีช่องมาแนะนำนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ้ำก็นะสำหรับใครนะครับที่อยากได้รหัส Free Fire ฟรีๆนะก็ไม่ต้องไปซื้อหรือว่าเสียตังค์อะไรเลยนะครับเพียงมาแค่มากดติดตามช่อง Overheart เอฟ เอฟ นะก็กดติดตามเสร็จอย่างนี้และนะครับถ้าไม่อยากพลาดนะกดกติกาในช่องนี้มีหมดนะครับแล้วก็รีบดูว่าได้ง่ายได้จริงรหัสคือ แบบกดติดตามกดไลค์กดแชร์เอาง่ายๆคือได้รหัสแล้วนะครับก็คือเป็นรหัสพวกแบบเนี้ยมีหัวคาบุกุงหัวคาบุกินะครับเนี่ยเอ่อซองไซตามะโอ้โหกล้ามทองโอ้โห สุดๆนะครับกดติดตามเสร็จอย่าลืมกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดนะเพราะว่าการแจ้งเตือนถ้าคุณได้รหัสหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยคุณอาจจะได้หลายรหัสแล้วก็ช่องนี้ไม่ได้มีแค่รหัส Free Fire อย่างเดียวนะครับก็มีการพวกสายไฮไลท์ด้วยนะก็อย่าลืมมากดติดตาม Overheart เอฟ เอฟ กันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะ อ่าก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะเออนะดีมากแจ่มๆโอเคสำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็แจ่มแมวเลยนะครับก็ลิงก์ช่องผมจะทิ้งไว้ ใต้คลิปนะก็ไปติดตามกันได้นะครับโอเค เออแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่ เอออยากรู้ว่ากิจกรรมใหม่เนี่ยอัปเดตเข้ามา มีอะไรกันมาบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะว่า ไอกิจกรรมเนี่ยมัน คือเป็นยังไงเนี่ยก็ประมาณนั้นเลยนะครับทุกคน โอเคนะเดี๋ยวผมจะมาพาไปดูพาไปรับชมกันด้วยเลย สำหรับไอกิจกรรมเอ่อเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ สายเติมอะเอาง่ายๆคือสายเติมนะก็จะเป็นกิจกรรม เหมือนเป็นชุดยอนหรือว่าอะไรเนี่ยคือตอนนี้กลับมาขายแล้วก็มีพวกเซตไฟนะก็เป็นแบบสายลายสายพี่หนาก็จะเป็นแบบเท่ๆเลยเป็นแบบมีดหัวตัดนะก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็เอ่อสำหรับ ไอ้เจ้ากิจกรรมเลยนะ อันนี้มีคู่ใหม่เดกิมังกรน้อยไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สามารถเอาโทเค็นเนี่ยมาแลกกันได้ใน Lucky Royale นะ นี่คู่ใหม่เดกิ อ่าเดกินี่เลยนะครับ แล้วก็เหมือนว่าจะมีการเล่นนะเล่นลับก็เป็นเอ่อสำหรับการเล่น ในอันนี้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  ไหนว่า เล่นลับเล่นลับ มันเติมเพชร เอ๊ะไม่มีเหรอ หรือว่ามันต้องรอ รอตีสี่ทุกวันเออประมาณนั้นแหละนะครับโอเคแต่วันนี้เนี่ย อืมผมจะมารีวิวเกม ไอ้เจ้าตัวนี้เลยนี่กัญชาเฮ้ย ใบเมเปิลอ่าใบเมเปิลมันคืออะไรเดี๋ยวผมไปค้นจริงอ่ะ มีจริงเปล่าใบเมเปิล เอ้ยมีจริงเว้ย มันบอกใบเมเปิลหรือกล่วมคำว่ากล่วมใช้เรียกคำต้นเมเปิลที่มีกำเนิดมาเกิดในประเทศไทย ก็คือมาจากประเทศไทยด้วยนะไอ้ต้นเนี่ย คล้ายๆนะ อ่าต้นเนี่ยโอเคนะครับมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแฉกหกแฉกด้วย เฮ้ย ประมาณนี้เลยนะครับก็มีมีดนี่มีดไฟโอ้โห มีดเบสบอลนะครับแปดสิบอันแล้วก็เซตนี้ แปดสิบอันนะ เอ่อชุดยอนชุดยอนอ่าเดี๋ยวชุดยอนผมมีแล้ว โทษทีผมมีแล้วดิ อ่าผมขอแคปภาพไปนึงนะครับคนดูเพื่อเป็นหลักฐานเฮ้ย โอเคนะครับมันจะเป็นสับกิจกรรมโทเค็นนะก็ ถือว่าเป็นกิจกรรมโทเค็นเนี่ย นำเอ่อเจ้าโทเค็น ไอใบเมเปิลมาแลกไอเซตเนี่ยต่างๆก็จะมีแต่ว่าไอ มีโรตัดมันที่สุดละว่าในเซตเนี่ยผมมีเกือบหมดแล้วนะ เนี่ยมันเป็นอวโลอะไรเนี่ยเซตนี้มีโอ้โหมีหมดแล้วอ่ะ นะครับแต่ผมพาไปดูจริงๆว่าผมมีจริง ในคลาคลอเฮ้ย นี่ไอวอล ไอวอลผมมีแล้วนะสับไอ นี่ลาวา มีแล้วจริงๆนะครับ ก็มาพิมพ์ได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับไอ เจ้ากิจกรรมลาวาตัวนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับไปส่วนด้าน อ่า เซตเลยนะเซตเพลิงโลกันนะครับผมมีแล้วมันก็
Everything.
everything you will นี่เลยนะครับ มันแหลกๆอ่ะ เออตรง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  นี่ตรงนี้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  เฮ้ยเสียงเป็นไร นี่ไงผมมีแล้วนี่ไง เออ เนี่ยคือผมมีแล้วจริงๆนะทุกคนก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าเซตต่างๆเนี่ยก็คือ เอาง่ายๆมีเกือบหมดแล้วแหละนะครับที่มันมากิจกรรมใหม่นะครับแต่ผมจะมาลุ้นรับให้ดูว่ามันจะหมดสักกี่เพชรนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนละกันไม่ค่อยชอบนะ ปาฏิหาริย์ไม่เชื่อตัวผม โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสุ่มกันไอ้คาตานะเนี่ยนิว นิวสบอลซุปอะไรเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ว่าจะออกยากออกง่ายสำหรับเจ้าโทเค็น โทเค็นก็จะอยู่ใน ยี่สิบห้า เพชรนะ ก็หมดเวลาวันที่ ยี่สิบแปด มีนา ก็ถือว่ายาวเลย ก็ถือในล็อบบี้ได้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคาตานะที่เท่เลยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่คาตานะดิ ถ้าเป็น มันคล้ายๆคาตานะแต่เนี่ย แต่มันคือเป็นเซตมีดหัวตัดนะ โอเค นะครับ ผมจะซื้อมาสักสิบกล่อง ดูเพชรก่อน โอเค สักเก้ากล่องก่อนนะครับ เปิ้ง โอเคนะครับ ได้มาเก้ากล่องแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน ก็จะออกง่ายออกยากนะครับ ไปเลย สามครั้งแรก เปิ้ง โอ้โห เปิ๊บเปิ๊บหกกล่องอะไรคนดู หนึ่ง สอง สาม หกกล่องนี้เราจะได้ไหมไปดูกันเลย อื้อหือ สุดๆนะ เกม ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เค็ม หรือว่าเป็นกิจกรรมที่เปลืองตังค์ <laughs> เอางั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าแพงอยู่นะ นี่ สิบกล่อง เปิ้ง โอ้โห คือ มันออกยากเกิน คือไม่ออกเลยนะ เอาง่ายๆคือ เฮ้ย กากอะไรอ่ะ โอ้ ห้าสิบเอ็ด อันละ เฮ้ย รองเท้าว่ะ หกสิบห้า อันละทุกคน ผ่านเพชรจัด เฮ้ย เฮ้ย หกกล่องผมจะใช้ห้ากล่องพอ สี่พอละ นี่ผมรู้มันต้องได้ เอ๊ะ เกม เอ้า แล้วเอาอันทะลึ่งออกสิบอันอีก เออ ดี ดีจริงๆ เออ นี่นะครับ ก็จะเป็นคาตานะเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ก็ผมมาสุ่มให้โชว์แล้วนะครับ ว่าหมดไปกี่เพชรนะ ตั้งแต่แรกผมมีอยู่เพชร สี่พันสองร้อย หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ผมเหลือเพชร สองพัน กว่าๆนะทุกคน เนี่ย เหลือ สองพันหกร้อย ก็เพชรประมาณพัน พันสี่นะ ก็ไม่เยอะนะครับ โอเค ผมได้มาละคาตานะนี้ ว่าจะเอาเซตนี้ดีวะ เซตมันไม่ที่อ่ะ อ่ะ นี่แล้วกัน นะครับ ยืนยัน เปิ้ง นะ New World Boss Tooth Baris อะไรเนี่ย ก็จะเป็นนี่เลย นี่ไง คาตานะคือผมเติมละ เติมโชว์ ไปเลยแล้วก็ ของมันแพง มันต้องมีพวกเนี้ย ถ้ามันไม่มีอ่ะ มันจะเสียสูตร นะ จริง โอเคนะครับ ผมก็มาสุ่มโชว์กันแล้วนะ โอเคนะครับ สำหรับเจ้าเซตนี้ ถามว่าเป็นเซตที่แพงไหม ก็อยู่ในเซตที่แพงเลยนะครับ อ่า เหลือเก้ากล่อง ผมจะไปสุ่มสองไฟ หนึ่ง สอง สาม สามวันได้อยู่ กูเจ็ดวัน เตรียม โอเคนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ถือว่าออกไม่ค่อยยากนะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน ว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับ นี่มีถั่วตัดนะ ผมบอกแล้ว GOD GAMERZ มันเอาจริง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปเจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม